สวัสดีครับ ผม Mister Cryptocat by jarin ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ สำหรับตอนนี้มาพูดถึงเหรียญ XRP เหรียญ XRP เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่สร้างขึ้นเพื่อใช้บน XRP Ledger หรือคือ XRPL นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบล็อกเชนแบบเปิด หรือ Open Source Blockchain ที่ออกแบบมาเพื่อการทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง โดยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ XRP มีดังนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง XRP และ Ripple ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่า XRP คือ Ripple แต่จริง ๆ แล้ว Ripple เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ให้บริการด้านการชำระเงิน โดยใช้ XRP Ledger ส่วน XRP เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ทำงานบน XRPL นั่นเองครับ สอง. สร้างขึ้นมาเพื่อการชำระเงิน XRP ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหาข้อจำกัดของ Bitcoin ในเรื่องของความเร็วและค่าธรรมเนียม โดยทำหน้าที่เป็นสกุลเงินสะพาน หรือ Bridge Currency สำหรับการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศทำให้สามารถโอนเงินข้ามพรมแดนได้อย่างรวดเร็ว และประหยัดครับ สาม. Pre-mine XRP ไม่ได้ใช้วิธีการขุดหรือ mining เหมือนกับ Bitcoin แต่ถูกสร้างขึ้นมาล่วงหน้าทั้งหมด หนึ่งแสนล้านเหรียญณจุดเริ่มต้นของการสร้าง และ Ripple Labs ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนา XRP ได้รับการจัดสรร XRP ส่วนใหญ่ไป เพื่อบริหารจัดการและปล่อยสู่ตลาดในแต่ละช่วงเวลา สี่. ระบบ Consensus Protocol XRP Ledger ใช้ระบบที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Consensus Protocol ซึ่งแตกต่างจาก Proof of Work หรือ Proof of Stake ของ Bitcoin ทำให้การยืนยันธุรกรรมรวดเร็วกว่า และใช้พลังงานน้อยกว่ามากครับ ห้า. การใช้งาน XRP ถูกใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการชำระเงินระหว่างสกุลเงิน การทำธุรกรรมที่มีค่าธรรมเนียมต่ำ และเป็นรากฐานสำหรับบริการทางการเงินอื่น ๆ บน XRPL เช่น Decentralized Exchange หรือ DEX นั่นเองครับ หก. โดยสรุปแล้ว XRP เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่มีจุดประสงค์เฉพาะเจาะจง ในการเป็นเครื่องมือสำหรับการชำระเงินระหว่างประเทศที่รวดเร็ว และต้นทุนต่ำบนบล็อกเชนของตัวเองที่เรียกว่า XRP Ledger